พ่อใหญ่ฮีโน่
หยัง
เส้นผมผู้ใด
เอา
เจ้าเอารถคอยไปเมื่อวานนี่เส้นผมผู้ใด
โอ้ย เบิ่งเส้นผมนี่มันสิฮู้จักฮอดชื่อฮอดหน้าฮอดตาคนพุ่นติ
ยาวๆนี่แหมเส้นผมผู้ใดคอยถามน่ะบอกคอยมา
โอ้ย รถคันนี้ก็มีแต่เจ้ากับข่อยสองคนใส่เนาะ ผมยาวก็เป็นผมเจ้าเนาะผมข่อยมันก็สั้นๆนึงนี่
มันสิเป็นผมข่อยได้ไงข่อยวัดเบิ่งแล้วมันยาวกว่าผมข่อยสีผมเขากระดำเปื้อนพร้อมของข่อยนี่สีแดงน้ำตาล
โอ้ยมันก็ดำปืดแล้วผมอันนี้เขาก็บำรุงมาดีเนาะผมเจ้ามันกับผมแตกไปผมผมมีน้ำหนักแหม ไปยังไปอิจฉาผมเขาบ่
อย่านะอย่าให้ข่อยหู้นะ ถ้าข่อยจับได้แล้วเจ้า บ่มีบอลอยู่เนี่ยข่อยสิบอกให้
โอ้ยเนาะจักอิหยังดอก หาบอกไปตัวที่
อย่านะอย่านะเออ
เอา เป็นหยังเอกมานี่ฮะ
ตำประตู
โอ้ยเนาะเน่ามึงเอ้ย อันเส้นผมเส้นน้อยๆเนี่ยมันก็ยังหาเห็น อันประตูอันบักใหญ่นั่นมันคือบ่เห็น
เอายามาให้ข่อยแม่ เอายามา
คือสิซัวแท้ ยังบ่ตายแน่เนาะ
โอ้ยหัวโนคักคัก
ไอ้มันนี่ลงมาเบิ่งดู โอ้ย
เป็นน้ำเจ้าแหละเป็นน้ำเส้นผมนี่แหละ
เนาะ มึงต้องย่างน้ำเส้นผมน่ะ